พามาตามประเด็นใหญ่ที่ช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้นี่กลายเป็นประเด็นจุดกระแสในสังคมอย่างมากเลยสำหรับเรื่องของส่วยสติกเกอร์ คนที่เปิดประเด็นนี้นั่นก็คือว่าที่สสพรรคก้าวไกลอย่างคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรโอ้โหมีการออกมาเปิดเผยสติกเกอร์หลากหลายรูปแบบ ถึงปัญหานี้ที่มีอยู่ในสังคมไทยมายาวนานเป็นสิบ สิบปี สัปดาห์ที่แล้วถ้ายังจำกันได้คือมีการพูดคุยระหว่างคุณวิโรจน์นะคะแล้วก็ทางสมาพันธ์การขนส่งทางบกแล้วความคืบหน้าล่าสุดเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามวันพฤหัสที่จะถึงนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณวิโรจน์จะนำข้อมูลที่มีอยู่นะคะไปให้กับจเรตำรวจแห่งชาติแล้วก็จะมีการพูดคุยหารือกันเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งโดยตัวของคุณวิโรจน์บอกค่ะว่าหลังจากที่ประชุมกันสัปดาห์ที่แล้วเดี๋ยวจะนำเบาะแสที่ได้จากสมาพันธ์นะคะขนส่งทางบกรวมไปถึงหลักฐานที่ได้จากพลเมืองดีเห็นบอกมีหลายคนส่งข้อมูลไปให้พรรคก้าวไกล
ครับ
จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปให้จเรตำรวจแห่งชาติรวมไปถึงพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะคะผู้บังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติไม่ชอบซึ่งตอนนี้เป็นรักษาราชการแทนผู้การทางหลวงนะคะนำไปให้ในคราวเดียวกันทั้งหมดเลยเพราะว่าจะได้ประหยัดเวลาแล้วคุณวิโรจน์บอกว่าหลักฐานนี้นี่แหละจะเป็นเบาะแสสำคัญส่วนหลักฐานมัดแน่นต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งมีกำลังในการสืบสวนสอบสวนไล่เรียงตรวจสอบอีกทีหนึ่งหากเป็นหลักฐานที่มัดแน่นไปถึงใครคนไหนเชื่อว่าตำรวจก็คงจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปจะเข้าพบในวันพฤหัสบดี แปด มิถุนายนที่จะถึงนี้ช่วงบ่ายนะคะที่สำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติโดยคุณวิโรจน์บอกว่าเดี๋ยวไปพร้อมกันกับสมาพันธ์การขนส่งทางบกเลย
ครับ
ข้อมูลเนี่ยมีอยู่สองส่วนคุณผู้ชมส่วนที่หนึ่งจะเป็นส่วนของสมาพันธ์การขนส่งทางบกส่วนอีกข้อมูลหนึ่งที่มีเนี่ยนะคะก็จะเป็นข้อมูลจากพลเมืองดีที่นำมามอบให้กับคุณวิโรจน์นักข่าวถามว่าเป็นการตรวจสอบตำรวจด้วยกันเองแล้วมั่นใจไหมว่ากระบวนการต่างๆจะมีความโปร่งใส ตัวคุณวิโรจน์บอกนะคะว่ายังคงมีความมั่นใจเพราะว่าตำรวจที่เข้ามาทำเนี่ยเป็นจเรตำรวจซึ่งมีหน้าที่ชัดเจนในการสอดส่องปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจด้วยกันรวมไปถึงผู้การจรูญเกียรติทางด้านของคุณวิโรจน์ก็เอ่ยปากว่าท่านก็มีประวัติแบบตรงฉินมีความไว้วางใจแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าการสืบสวนสอบสวนและการดำเนินคดีตามกฎหมายอยากจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจทางเราเองไม่มีอำนาจบริหารหรือว่าอำนาจหน้าที่เข้าไปสั่งการถึงยังไงก็ต้องเชื่อใจเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนสิ่งที่จะทำหลังจากนี้นะคะคุณวิโรจน์บอกว่าจะต้องดึงเอากฎหมายที่เกี่ยวข้องค่ะไม่ว่าจะเป็นกฎกระทรวงประกาศต่างๆรวมไปถึงพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกจะเอาเข้ามาพิจารณาในรายละเอียดนะว่ามีกฎหมายอะไรที่มันไม่สอดคล้องกับหน้างานจริงและถูกใช้เป็นเครื่องมือในการรีดไถประชาชน นอกจากนี้คุณวิโรจน์บอกว่าก็ยังต้องไปดูในอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชม ก็คือเรื่องโทษและวิธีบังคับใช้กฎหมายด้วย ว่าเป็นการให้ดุลพินิจหรือว่าอำนาจกับเจ้าหน้าที่ล้นเกินไปหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่คุณวิโรจน์จะทำต่อ แต่ว่าเดี๋ยวจับตาดูวันพฤหัสบดี วันที่จะนำข้อมูลไปมอบให้กับจเรตำรวจแห่งชาตินะคะ
ขณะเดียวกันนอกจากฝั่งคุณวิโรจน์แล้วก็มีความเคลื่อนไหวจากฝั่งตำรวจด้วยนะครับโดยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วผู้การตำรวจปปปในฐานะรักษาการผู้การตำรวจทางหลวงเนี่ยเดี๋ยววันนี้ท่านผู้ชมนะทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกนะฮะจะเรียกชุดสืบสวนทางลับ ที่สั่งการให้ไปตรวจสอบเรื่องส่วยสติกเกอร์ทั้งหมดมาประชุมนะครับเพื่อดูความคืบหน้าในส่วนต่างๆวางแนวทางการทำงานต่อไป ทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกด้วยนะฮะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ประกอบการประมาณ สามถึงสี่ รายที่ได้รับความเดือดร้อนจากส่วยสติกเกอร์ส่งข้อมูลหลักฐานพร้อมทั้งให้รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการเรียกเก็บส่วยมาให้บ้างแล้วและเบื้องต้นพอจะรู้ตัวแล้วว่าเป็นใครบ้างที่เป็นตัวการเกี่ยวพันในเรื่องการเรียกรับส่วยสติกเกอร์นะครับขอตรวจดูให้แน่ชัดก่อนถึงจะบอกได้ว่ามีกี่คนแต่เบื้องต้นนี่พลตำรวจตรีจรูญเกียรตินี่เปิดเผยตัวเลขอย่างนี้นะเท่าที่ได้รับรายงานข้อมูลมาเนี่ยกลุ่มนี้น่าจะมีประมาณ ห้าถึงหก นายสำหรับมาตรการลงโทษมีอยู่แล้วครับเบื้องต้นจะสั่งให้มาช่วยราชการโดยขาดจากตำแหน่งเดิมจากนั้นจะเรียกตัวมาสอบสวนเป็นรายๆไปเพื่อหาดูว่ามีใครเกี่ยวข้องอีกส่วนการลงโทษทางด้านการปกครองเนี่ยก็จะต้องมีทั้งด้านวินัยแล้วก็อาญาเพราะฉะนั้นจับตาความเคลื่อนไหวฝั่งของตำรวจด้วยนะฮะว่าจะมีการคาดโทษเช็คบินตำรวจที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องจำนวนกี่นายนะครับ